การแข่งขันฟุตบอล AIS League รอบแชมเปี้ยนลีกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนี้ สิ่งที่เป็นประเด็นและเป็นที่เฝ้าจับตามองของเหล่าแฟนบอลอย่างมากมาย นั่นก็คือการที่ทีมนรายูไนเต็ดแชมป์ของโซนภาคใต้ได้เข้ามาแข่งขันในรอบนี้ และอยู่ในสาย A ทำให้ทีมร่วมสายและฝ่ายจัดการแข่งขันต่างเป็นกังวลในเรื่องของสถานการณ์ภายในจังหวัดนราธิวาสและการเชียร์ของเหล่ากองเชียร์เรือกอและพิฆาตจึงได้มีการระมัดระวังในหลาย ๆ จุดเพื่อความปลอดภัย จากการส่งทีมเข้าแข่งขันที่ผ่านมาของทีมนรายูไนเต็ดในการแข่งขันฟุตบอล AIS League ตั้งแต่ปี 2551 ไม่เคยมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลเลย เนื่องจากกีฬาฟุตบอลเปรียบเสมือนสิ่งเยียวยาหัวใจของพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสนั่นเอง นอกจากนั้นพฤติกรรมกองเชียร์ของทีมนรายูไนเต็ดที่ผ่านมาถึงแม้จะดูดุดันไปบ้าง แต่ก็ไม่เคยมีการบุกรุกหรือเข้าไปทำร้ายคู่แข่งเลยแม้แต่น้อย ซึ่งสถิติที่ผ่านมาในฤดูกาล 2013 ของทีมนรายูไนเต็ดในการที่มีทีมจากต่างแดนเข้ามาแข่งขันที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งก็มี 2 ทีมด้วยกัน คือฟุตเทล่าซิกเกอร์และราชนาวีสโมสรในการแข่งขันฟุตบอลไทยคม FA คัพและการแข่งขันก็เป็นไปได้ด้วยดีทั้ง 2 เกม ไม่มีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ทั้งในการแข่งขันของโซนภาคใต้ที่ผ่านมาในเลกที่ 2 ทีมนรายูไนเต็ดก็ไม่เคยโดนโทษปรับแม้แต่เกมเดียว โดยทางด้านของแบยอ วัชระยาวาฮัสซัน ประธานสโมสรของนรายูไนเต็ดได้ออกมายืนยันให้กับทีมเยือนสาย A ทั้ง 5 ทีมว่าจังหวัดนราธิวาสไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด อีกทั้งที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอล แต่อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยทางสโมสรก็ได้ระมัดระวัง และจัดเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยอย่างมากมาย จึงขอให้ทุกทีมสบายใจในการมาแข่งขันครั้งนี้
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับ สาย A ทั้งหมดนะครับอย่างที่ทราบว่าต้องมาเยือนนราธิวาสนะครับ หลายปีที่ผ่านมาเราไม่เคยมีเหตุการณ์ความสุขที่นี่ก็คือความสุขในการดูฟุตบอลเป็นความสุขเดียวของ ชาวนราธิวาสนะครับเพราะฉะนั้นในการเล่นรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับอยากจะให้พวกเรามาช่วยกันเพื่อสร้างสรรค์นะครับพัฒนาทีมฟุตบอลนะครับแล้วก็มาช่วยกัน ประชาสัมพันธ์นะครับมาเลยครับเพราะว่าเรามีการประชุมหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ในวันแข่งขันทุกแมตช์ของแชมเปี้ยนลีกนะครับเราจะมี ความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าการ์ดของทีมฟุตบอลประมาณอย่างน้อย600ท่านในการที่จะมาดูแลพวกเราที่มาเยือนทั้งหมดครับ ครับ ก็อย่างที่ทราบว่านรายูไนเต็ดเป็นตัวแทนทีมเดียวของภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆจังหวัดต้องมาชมฟุตบอลในแมตช์นี้นะครับก็ต้องเชิญชวนทีมฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับต่างจังหวัดนอกเหนือจากภาคใต้หรือแม้กระทั่งทีมฟุตบอลที่มาเยือนนะครับ ความปลอดภัย 100% แน่นอนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดและก็เป็นความสุขและก็สิ่งบันเทิงเดียวที่มีอยู่ในวันนี้ครับ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอล AIS League รอบแชมเปี้ยนลีกที่กำลังจะเกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสทั้ง 5 เกม หากการแข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปได้ด้วยดี น่าจะทำให้หลาย ๆ ฝ่ายเปลี่ยนทัศนคติกับการมาเยือนทีมนรายูไนเต็ดรวมไปถึงการมาเยี่ยมเยือนจังหวัดนราธิวาสเสียใหม่ เพราะที่นี่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลาย ๆ คนคาดคิดเอาไว้